ไปไปฟ้าวย่างมันแดดนี่ย่างหน่อย
เอ้าหมู่โตเหียไปไสคนหนึ่ง
หมู่เราไปโรงบาลนะมันป่วย
อ๋อ แล้วซุมโตสิพากันไปไส
เพราะว่าเราสิไปใต้อาคารนี่ไปเรียน
ซุมโตได้สัตว์สิไปไส
เราสิไปเรียน อ๋อ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปากหัวใจ
นั่นๆๆเด้โกสกรผู้บ่าวโตนะ
ถ้าเราไปหาผู้บานในต่างโอน
ไปย่างเร็วมันแดด
ทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้อาจไม่หล่อเท่าไร แต่ใจฉันหล่อ
เอ้า มาตอนใด
มาเมื่อกี้นี้ตอนใกล้เลิกเรียนแล้วเราไปเดินเล่นอยู่สวนสาธารณะบ่
โอเค เดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนเด้อ
โอเคเขารอให้นะ
เขาเล่นเสร็จแล้วปะ
ปะ
เออเอามันเอามันเอามันดิ
ดูปะ
ไปลูก
ตกหลุมรักเธอเขาจังจังแพ้เลยเต็มเต็มเล่นเอาไปไม่เป็นเลย แค่ยืนเฉยๆก็ยังสวย
เธอเธอว่ามันน่ารักก่อ
น่ารัก
น่ารักวิมันใกล้จะค่ำแล้ว เขาต้องรีบกลับบ้านแล้วนะ
โอเค
เขาจะกลับตอนไหน
อีกสักพักก็คงสิกลับแล้วล่ะ
งั้นเขากลับก่อนนะ บ๊ายบาย
ไปไปไปกลับบ้าน ไป
เฮ้ยมึงว่าทางไหนมันคือรอแท้ อุ้ยบาร์ของสองตัวน่า เขาอยากได้เฟซน่ะ มาเดี๋ยวเราไปขอให้มันสิดีบ่ ดี มาเดี๋ยวสิไปขอให้โตโตเฮาขอเฟซโตได้บ่หมู่เฮามา
ได้ครับ นี่ครับ
ขอบใจเด้ออ้าวได้เหรอมึง Thank you นะมึง บ่เป็นสั่งมึง
กูเป็นยังวะ
เป๊ะแล้วมึง
ท่าดีเพื่อน
โคตรสวยเลย
เขาเรียกอย่างวะอังกฤษมั้ง
อังกฤษ
ปะ
ป้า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 
กูลืมทานเลย
ได้เปิดเบิ่งนู่นน่ะ เอ้าโกชกรหน้าคือผู้บ่าวตรงแท้อันนี้
ซ้ายคืออีหลีโทรศัพท์ไทยนี่
เราต้องไปทำแกล้งเมื่อกี้นี้เบิ่ง
ไป
ไป
โทรศัพท์ไปใส่วะ บ่แม่นมึงลืมอยู่ในห้องน้ำบ่ ถ้ากันไปเอาได้สักฮะ
โตสิไปใส่
เขาลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำนะ
มันเครื่องหนีบอ
แมน
ผู้ชายในรูปนี้มันไผ
ผู้บ่าวเขาเอง
ผู้บาโตติ
กะแมน
ผู้บาโตมันผัวเฮาเสียวแนวใดโอ้โหอย่าว่ามีเจ้าของฮะเดี๋ยวได้ไหน
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใดกะหัวใจ มันหักศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หักบ่แค่อยากทั้งนั้น
เดี๋ยวนี้ทำอะไรกันก็ไม่รู้นี่
โทรศัพท์ไปใส่วะ บ่แม่นมึงลืมอยู่ห้องน้ำบ่ ถ้าไปเอาในสักป้าป้า
ตัวสิไปใส่
เขาลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำนะ
เครื่องนี้มันบอ
แมน
ผู้ชายในรูปนี้ผู้บาโตแมันบอ
กะแมน
เขาก็เป็นผู้บาเฮาคือกัน
เฮาบ่รู้เขาขอโทษ
บ่เป็นหยังพาไปหามันปะ
ปะสะ
หวังตายแน่ ตายแน่หวัง
คุณสุพลคนนี้เป็นไผ
เอ่อ
ตอบ
คือขอขอโทษ
เธอคือเห็นเป็นเขาจังสี่เลิกกันเถอะ
เธอ เธออย่าถิ่มเขาเด้อ
บ่ได้ดอก
บ่เป็นหยังดอกน้องอ้ายเข้าใจดี ที่วันนี้เขามีความหมายกว่าอ้าย ถึงแม้ฮอยฮักวันเก่าของสองเฮายังรบกวนหัวใจถึงเสียดาย แต่อ้ายรู้ว่าเสียเจ้าไปแล้ว มองบ่เห็นแววความฮักในสายตา.